สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเนาะจ้ามาพบกันอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมกับชุดตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้ชมรับชมอยู่กับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ วันนี้แม่มอนก็จะนำข้อมูลแนวทางงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคมมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะคะ ก่อนจะไปพบกับแนวทางก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ พบกับแนวทางแรกกันเลยค่ะ แนวทางชุดแรกนะคะ เป็นแนวทางของชายนิรนามค่ะ รู้สึกคิดบวกนะคะ งวดวันที่ สิบหก เดือน แปด หกสี่ เป็นชุดสามตัวก่อนนะคะ ห้าหนึ่งเก้า ห้าสองเก้า ห้าสามเก้า เจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดสองเก้า และ เจ็ดสามเก้า นะคะ ให้คิดเป็นแนวทางบนก่อนนะครับ สำหรับชุด คู่โต๊ะสองตัวนะคะ สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปด และ สี่เก้า นะคะ เขาก็ให้เน้นไปที่ สามแปด สามเก้า สี่แปด และ สี่เก้า ค่ะ มาดูสถิติที่ผ่านมาของชายนิรนามนะท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก เดือน เจ็ด หกสี่ ก็ให้เข้าที่ สองห้า ซึ่งเป็น สองตัวตรงบนนะคะ มางวดที่ผ่านมาค่ะ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เข้าที่ หนึ่งหก ซึ่งเป็นตัวกลับบนนะคะ และก็เข้า หกเก้า ล่างตรงๆค่ะ ล่างเน้นๆด้วยนะคะท่านผู้ชม ก็มารอดูกันนะคะว่า งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้จะมาหรือเปล่านะคะสำหรับ หนึ่งเก้า สองเก้า และ สามเก้า นะคะ ส่วนหลักร้อยของเขาก็ให้เน้นไปที่เลข ห้า และ เจ็ด นะคะ สำหรับชุดตัวเลข หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ก็จะไปเด่นตรงกันกับแนวทางของอนาวิโลภิกขุนะคะ ท่านผู้ชมงวดวันที่ สิบหก เดือน แปด หกสี่ นะคะ รัฐบาลค่ะ ชุดสู้ไปด้วยกันนะคะ อนาวิโลภิกขุก็ให้มาที่ สี่เก้าหนึ่ง นะคะสำหรับชุดสามตัว สองตัวค่ะ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ และ หนึ่งสี่ นะคะ มาจัดชุดเดียวเน้นๆเม็ดเดียวที่ เก้าหนึ่ง นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์อนาวิโลภิกขุด้วยนะคะ ก็มารอลุ้นกันค่ะว่าจะมาหรือเปล่านะคะสำหรับชุด เก้าหนึ่ง ค่ะ พาท่านผู้ชมมาตามต่อกันที่ชุดนี้นะคะ เขาบอกว่างวดนี้เดิมพันมาบนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่ค่ะ มีชุดตัวเลขหกเก้านะคะ ให้เป็นสองตัวบน แต่ก็แอบลงล่างนั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่งวดใหม่นะคะ สิบหกสิงหาคมหกสี่ค่ะ ชุดสองตัวบนนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สองห้า สองสี่ และเจ็ดศูนย์นะคะ ส่วนชุดสามตัวบนค่ะ ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าสอง เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองห้า และเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์นะคะ มาตามต่อกันที่แนวทางของชัยชุมแพนะคะ ท่านผู้ชมเป็นเลขเด็ดซองดังนะคะ ซึ่งสถิติก็ให้เข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกสี่ ก็ให้เข้าที่ สองห้าเจ็ด นะคะ ซึ่งเป็น สามตัวโต๊ดนะคะ มางวดใหม่ค่ะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม หกสี่ ที่ผ่านมานะคะ เข้า หนึ่งหก นะคะ ซึ่งเป็นตัวกลับบนนั่นเองค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมาแม่มอนก็ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่นะคะ เรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสี่ วิ่งบนที่ เก้า นะคะ ชุดสามตัวค่ะ สองห้าเก้า สองเจ็ดเก้า ห้าเก้า และเจ็ดเก้า นะคะ สำหรับชุดสองตัวค่ะ เราจะไปวิ่งหาความสำเร็จกับแนวทางของอาจารย์กฤษดาอีกสัก รอบหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมหลังจาก คลิปที่ผ่านมาค่ะ แม่มอนก็ได้นำเสนอไปแล้วนะคะ เป็นชุดน้อยชุดน้อยหางนั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่ชุดเต็มบ้างนะคะ เป็นชุดสามตัวบนนะคะ ชุดเด่นของอาจารย์ก็จะเน้นไปที่ ห้าหก ห้าแปด สองหก และ สองแปด นะคะ ส่วนชุดหลักร้อยก็จะเด่นไปที่เลขหนึ่ง เลขห้า เลขเจ็ด และเลขเก้า นั่นเองค่ะ และอาจารย์ก็ตัดออกมาให้นะคะ สี่ชุดเน้นๆ นั่นก็คือ เก้าสองหก เก้าสองแปด เก้าห้าหก และ เก้าห้าแปด นะคะ สำหรับชุดสองตัวบนค่ะ เก้าสอง เก้าหก เก้าห้า และ เก้าแปด นะคะ เอา สองตัวเพิ่นคือบตัด สองหก สองแปด ห้าหก ห้าแปด เนาะพี่น้อง คันพี่น้องมักจังได้พี่น้องก็ลองตัดเบิ่งเด้อจ้า มักตัวใดเฮาก็เอาโตหันเด้อจ้าพี่น้อง แนวทางก็คือแนวทางเนาะจ้ะมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะคันพี่น้องมักพี่น้องก็จัดพี่น้องขัดพี่น้องก็ผ่านจ้า มาตามต่อกันที่แนวทางของอาจารย์สามารถนะคะท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกสี่ชุดสามตัวค่ะหนึ่งสามเจ็ด เก้าสามแปดนะคะชุดทองค่ะสามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปดและเก้าสามนะคะเน้นๆที่สามหนึ่งและเก้าสามค่ะบนล่างวิ่งลูดที่สามและแปดนะคะ ต่อที่ชุดของอาจารย์หนุ่มขอนแก่นนะคะให้ชุดหลักร้อยบนมาที่เจ็ด แปดและเก้านะคะเป็น ทดลองสูตรอยู่นะคะงวดวันที่สิบหกเดือนแปด หกสี่ค่ะ มาต่อกันที่ชุดแอดใบฟ้านะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาค่ะวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสี่นะคะ ชุดของแอดใบฟ้าก็ให้เข้าที่เก้าหกนะคะซึ่งเป็นตัวกลับล่างนั่นเองค่ะเรามาดูกันงวดใหม่นะคะสิบหกสิงหาคมสองห้าหกสี่ชุดสามตัวค่ะสองห้าศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าสองนะคะสองตัวค่ะห้าศูนย์ ห้าสอง สองศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองและเจ็ดห้านะคะ ต่อด้วยแนวทางคนล่าหวยนะคะสิบหกเดือนแปด หกสี่ค่ะให้มาสี่ชุดเน้นๆเลยนะคะศูนย์หก ศูนย์เก้า สองหกและสองเก้านะคะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดสุดปีดนะคะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกสี่ค่ะชุดสามตัวนะคะหกหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดแปด สองตัวค่ะเจ็ดแปด แปดเจ็ด หนึ่งแปดและแปดหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าให้เน้นสีแดงนะคะนั่นก็คือชุดสามตัวเน้นไปที่หกหนึ่งแปดนะคะสองตัวค่ะหนึ่งแปดและแปดเจ็ดนะคะ แล้วก็จะมาชนกับของแอดวูดนะคะแอดวูดก็ให้ชุดล่างหางเดียวมาที่หนึ่งแปดนั่นเองค่ะ เรามาปิดท้ายกันที่แนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองชุดหกหางบนและล่างนะคะสิบหกสิงหาคมหกสี่ค่ะศูนย์ห้า สองห้า สี่ห้า ศูนย์แปด สองแปด และสี่แปดนะคะ เราก็มารอพิสูจน์กันนะคะว่างวดนี้อาจารย์จะตัดมาให้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ผมทำเต็มที่แล้วครับ อาจารย์บอกนะคะ ค่ะ ก่อนจากกันก็เช่นเคยนะคะ หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่มอนด้วยนะคะ หากมีผิดพลาดประการใดแม่มอนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีค่ะ